สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับ ก็มีหลายๆ คนที่สนใจเกมนี้ แล้วอยากเล่นหาเงินกัน ผมก็เลยทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนเพื่อนๆน้องๆเนี่ยสามารถหาเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปๆให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเล่นสายอาชีพไหนหาเงินได้ง่ายสุดสำหรับเกม Cabal Mobile นะครับ ก็มีอาชีพทั้งหมดนะครับ มี 8 อาชีพด้วยกัน อาชีพที่1นะครับ Warrior นะครับ หรือว่าดาบใหญ่นะครับ สายอาชีพนี้นะครับ เป็นสายโจมตีประชิดนะครับ แล้วก็มีพลังป้องกัน มีพลังโจมตีที่รุนแรง และมีเลือดที่เยอะ ส่วนการป้องกันนะครับ ก็ถือว่าสูง สายอาชีพนี้นะครับ ถือว่าลง dungeon ได้แบบสบายมากๆ โจมตีแรง เลือดเยอะ พลังป้องกันเยอะนะครับ จะไปเป็นทีมนะครับ หรือว่าลุยเดี่ยวก็ได้ แต่ข้อเสียของอาชีพนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการออก skill ของอาชีพนี้จะช้าสักหน่อยนั่นเองครับ อาชีพที่2นะครับ Blader นะครับ หรือว่าดาบคู่นะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีประชิดนะครับ เน้นความเร็ว critical และหลบหลีก หรือนะครับจะเรียกได้ว่าสายนี้เป็นสายนักฆ่าก็ได้นะครับ ใครชอบโจมตีเร็วแรงนะครับ สายนี้เหมาะมากๆ แต่ข้อเสียของสายนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ก็คือมีพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เลือดที่น้อยนั่นเองครับ อาชีพที่3นะครับ นักเวทนะครับ สายนี้นะครับเป็นสายโจมตีไกล โจมตีรุนแรงนะครับ แล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นสายทำ damage ประจำปาร์ตี้ก็ได้ แต่ข้อเสียนะครับก็มีเช่นกัน ก็คือมีพลังป้องกันแล้วก็เลือดที่น้อยนะครับ อาชีพที่4นะครับ Archer นะครับ หรือว่านักธนูนะครับ สายอาชีพนี้นะครับเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ มีการโจมตีที่ถือว่าเร็วมากและรุนแรงด้วยนะครับ การออก skill ก็รวดเร็วเช่นกัน แต่ก็มีข้อเสียนะครับก็คือพลังป้องกันและเลือดน้อยนะครับ หากเจอศัตรูที่เยอะๆนะครับ ก็อาจจะตายได้นั่นเอง อาชีพที่ 5 นะครับ ดาบโล่นะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีประชิดนะครับ สายนี้มีพลังป้องกันที่สูงมากนะครับ แล้วก็เลือดเยอะมากเช่นกัน ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาทั้งหมด 8 สายอาชีพนะครับ แต่นะครับก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือจะมีพลังโจมตีที่ต่ำหรือว่าโจมตีเบานั่นเองครับ อาชีพที่ 6 นะครับ ดาบเวทนะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีประชิดนะครับ เป็นสายอาชีพที่มีการโจมตีนะครับ เป็นทั้งแบบกายภาพและเวทมนต์ เป็นสายที่มีความสมดุลในทุกๆด้านนะครับ มีการออก skill ที่ถือว่าสวยงามมากๆ เราสามารถเลือกได้ว่าจะปรับสายนี้นะครับ เป็นสายโจมตีหรือว่าสายป้องกันก็ได้ ส่วนข้อเสียของสายนี้นะครับ ก็คือมีพลังป้องกันและเลือดที่น้อยนั่นเอง อาชีพที่ 7 นะครับ ดาบเคียวคู่นะครับ หรือว่า GL นะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีประชิด แต่มีการออก skill นะครับ ทั้งระยะใกล้กลางแล้วก็ไกลนะครับ เป็นสายอาชีพที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูง มีเลือดเยอะนะครับ แล้วก็มีพลังป้องกันที่สูงเช่นกัน ข้อเสียของสายนี้นะครับ ก็คือการใช้ skill บาง skill นะครับ มีเงื่อนไขในการใช้อาจจะยุ่งยากสักหน่อยครับ แต่ว่าก็ถือเป็นสายที่ดีมากครับ อาชีพที่ 8 นะครับ Gunner นะครับ หรือว่ามือปืนนะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ เป็นสายที่โจมตี critical ที่ค่อนข้างสูง มีความแม่นยำที่สูง มี skill นะครับที่ทำให้ศัตรูติดสถานะต่างๆ ส่วนข้อเสียของสายอาชีพนี้นะครับ ก็คือมีพลังป้องกันและเลือดที่น้อยนะครับ คือไม่มี skill buff ป้องกันตนเองเลยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวบางสักหน่อยนั่นเองครับ ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับทั้ง 8 สายอาชีพ เดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าอาชีพไหนนะครับที่หาเงินได้ดีที่สุดที่เหมาะกับการหาเงินตามแบบต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะมีการหาเงินหลักๆอยู่ 3 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอาชีพจะเหมาะกับการหาเงินแบบไหนนะครับ วิธีหาเงินแบบที่1นะครับคือฟาร์มหาไอเทมตามแผนที่ต่างๆ สายนี้นะครับเป็นสายฟาร์มหาไอเทมตามแผนที่ต่างๆมาขายแบบปล่อยยาวๆนะครับ อาชีพที่เหมาะนะครับก็คือนักธนู เพราะว่านักธนูนะครับมี skill โจมตีที่ไกล โจมตีรุนแรงนะครับ แล้วก็การออก skill ที่รวดเร็วนะครับ จึงเป็นสายที่ฟาร์มไอเทมตามแผนที่ต่างๆหรือว่าตาม map ต่างๆเนี่ยไปขายได้ดีมากเลยครับ วิธีหาเงินแบบที่2นะครับคือลง dungeon ในปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถเล่นได้ทุกสาย หากเราชอบลงปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อหาของมาขายนะครับ ถ้าชอบเล่นแท้งก็ให้เล่นดาบโล่นะครับทำ damage นะครับก็เล่นดาบคู่ก็ได้นะครับ หรือนะครับจะอาชีพอะไรก็ได้ตามใจที่เราชอบเลยนะครับ ขอแค่ได้ปาร์ตี้ดีๆก็พอนะครับ เราก็จะสามารถหาไอเทมมาขายได้นั่นเองครับ วิธีหาเงินแบบที่3นะครับก็คือลง dungeon นะครับหาเงินแบบคนเดียว อันนี้แนะนำหลักๆนะครับ2อาชีพนะครับ อาชีพที่1นะครับดาบโล่นะครับ อาชีพนี้นะครับถึงแม้ว่าจะตีเบา แต่มีพลังป้องกันและเลือดที่สูงมาก สามารถลงดันนะครับแบบคนเดียวได้แบบสบายๆหรือจะลงปาร์ตี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้มากๆ เพราะว่าสายอาชีพนี้นะครับ มี skill ลดพลังของบอสนะครับ รวมถึงนะครับ skill ที่ช่วยให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยเป็นอมตะนะครับ ถ้าใครชอบลุยเดี่ยวแบบไม่เปลืองยานะครับ ไปได้แทบทุก dungeon ก็ว่าได้ อาชีพดาบโล่เหมาะมากๆ สามารถลุย dungeon สูงๆได้ ไม่ต้องเปลืองงบนะครับในการซื้อของเข้าตัวมากๆ เพราะอาชีพนี้อึดอยู่แล้วนะครับ สายอาชีพที่2นะครับที่จะแนะนำสำหรับสายลุยเดี่ยวหาเงินตาม dungeon ต่างๆนะครับ ก็คืออาชีพปืนนะครับ สายอาชีพนี้นะครับถึงแม้ว่าไม่มี skill ไหนนะครับที่ช่วยในการป้องกันเลย แต่ว่าเป็นสายอาชีพที่โจมตี critical ค่อนข้างสูง เป็นสายอาชีพที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับ เมื่อแปลงร่างเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบลุยเดี่ยวตาม dungeon ที่ไม่สูงเพื่อหาเงิน เพราะว่าสายอาชีพนี้ทำรอบหาเงินต่อวันตาม dungeon ที่ไม่สูงเนี่ยได้ดีมากๆ แต่ข้อเสียก็คือนะครับ หากจะลุย dungeon สูงๆคนเดียวนะครับ อาจจะต้องลงทุนซื้อของเข้าตัวเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าเลือดน้อยนะครับ แล้วก็ตัวบาง แต่นะครับ ถ้าอยากลุย dungeon สูงๆเพื่อหาของมาขายนะครับ ก็อาจจะต้องหาปาร์ตี้เข้าปาร์ตี้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ถ้า dungeon ที่ไม่สูงนะครับ บอกเลยว่าอาชีพนี้ทำรอบทำเงินได้ดีมากๆเลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำอาชีพในการเล่นหาเงินนะครับ ใครชอบอาชีพแบบไหนก็ลองเลือกดูได้นะครับ การแนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องๆเนี่ยใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าจะเล่นอาชีพอะไรนะครับ ทุกอาชีพบอกเลยว่าดีหมดนะครับ อยู่ที่เราเล่นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมี ทักษะที่หรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในการหาเงินกับเกม Cabal Mobile มาให้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ